เรื่องราวเริ่มต้นในวันสำคัญที่ลูกสะใภ้สาวนามว่าส้มกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหญ่ของสามีเธอเป็นคนที่อ่อนน้อมและสุภาพแต่ในใจก็แอบกังวลเกี่ยวกับการต้องใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของสามีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผชิญหน้ากับแม่ผัวที่มีชื่อเสียงในเรื่องความเข้มงวด ทันทีที่ส้มเดินเข้ามาในบ้านเธอก็พบกับแม่ผัวของเธอคุณหญิงเดือนหญิงวัยกลางคนที่ดูภูมิฐานและสุขุมเธอต้อนรับส้มด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยความเจ้าระเบียบเดือนมองส้มตั้งแต่หัวจรดเท้าโดยสังเกตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายการพูดจาและท่าทางของส้ม ยินดีต้อนรับนะจ๊ะส้มคุณหญิงเดือนเอ่ยทักทายแต่สายตายังคงจับจ้องที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของส้ม ส้มพยายามยิ้มตอบแม้ในใจจะรู้สึกเกรงแต่ทันใดนั้นเองพ่อผัวของเธอคุณปู่ปัญญาเดินออกมาจากห้องพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นและเข้ามาทักทายลูกสะใภ้ด้วยความเป็นกันเอง ส้มมาแล้วเหรอพ่อรอฟังข่าวดีจากนพนาเลยมาถึงก็ดีแล้ว ละเอาของไปเก็บก่อนนะแล้วค่อยออกมากินข้าวกัน บรรยากาศระหว่างคุณหญิงเดือนและคุณปู่ปัญญาต่างกันอย่างเห็นได้ชัดปัญญาพยายามทำให้ส้มรู้สึกสบายใจขึ้นและช่วยให้เธอไม่รู้สึกกดดันจากความเคร่งครัดของคุณหญิงเดือนแต่ส้มยังคงรับรู้ได้ถึงการคาดหวังที่แม่ผัวมีต่อเธอ เมื่อถึงเวลานั่งทานอาหารมื้อแรกของส้มในบ้านใหญ่คุณหญิงเดือนเริ่มทักทายถามถึงความสามารถในการทำอาหารของส้มซึ่งทำให้ส้มรู้สึกเหมือนถูกทดสอบ พรุ่งนี้ส้มช่วยแม่เข้าครัวด้วยนะจะได้รู้ว่าเราทำอะไรเป็นบ้างคุณหญิงเอ่ยเสียงนิ่ง ส้มยิ้มรับได้ค่ะคุณแม่ ถึงแม้จะรู้สึกกดดันจากคำพูดของคุณหญิงเดือนแต่ส้มก็พยายามทำตัวให้ดีที่สุด ขณะที่คุณปู่ปัญญานั่งมองสถานการณ์อยู่เงียบๆและสังเกตเห็นถึงความต่างระหว่างสองฝ่ายเขาตั้งใจว่าจะคอยช่วยให้ส้มได้ปรับตัวเข้ากับบ้านนี้ได้ง่ายขึ้น และนั่นคือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของส้มในบ้านใหญ่ที่เธอต้องเรียนรู้วิถีชีวิตของครอบครัวใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักแต่ก็ไม่ขาดการทดสอบจากแม่ผัวที่เจ้าระเบียบรุ่งเช้าของวันใหม่มาถึงส้มตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวเข้าครัวกับคุณหญิงเดือนตามที่สัญญาไว้ เธอมีความกังวลเล็กน้อยเพราะรู้ว่าแม่ผัวของเธอเป็นคนเจ้าระเบียบแต่ก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง เมื่อส้มเดินเข้ามาในครัวคุณหญิงเดือนก็ยืนรออยู่แล้วพร้อมกับอุปกรณ์ทำอาหารที่จัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ส้มเคยทำอาหารอะไรบ้างจ๊ะคุณหญิงเดือนถามโดยที่มือเริ่มหยิบวัตถุดิบขึ้นมาเตรียม ส้มยิ้มบางๆและตอบด้วยความถ่อมตัวหนูพอทำอาหารง่ายๆได้ค่ะเช่นผัดผักต้มจืดแต่ยังไม่เก่งเท่าคุณแม่นะคะ คุณหญิงเดือนพยักหน้าเบาๆและเริ่มแนะนำวันนี้เราจะทำแกงส้มปลาเป็นเมนูที่ต้องใส่ใจทุกขั้นตอน โดยเฉพาะการปรุงรสอย่าลืมว่ารสชาติคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ส้มรู้สึกกดดันมากขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเธอพยายามตามการสอนของคุณหญิงเดือนอย่างตั้งใจเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบปลอกเปลือกผักหั่นเครื่องปรุงทุกอย่างต้องแป๊ะแต่แล้ว ในขณะที่ส้มกำลังหั่นมะนาวมือของเธอก็เผลอลื่นทำให้มะนาวหั่นออกมาไม่สวยงาม คุณหญิงเดือนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งครัดส้มเวลาทำอะไรต้องระวังให้มากนะจะรีบร้อนไม่ได้ถ้ามันไม่เรียบร้อยรสชาติก็อาจไม่ดีด้วย ส้มรู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่เธอก็พยายามควบคุมอารมณ์และก้มหน้าทำต่อไปโดยไม่ปริปากพูดอะไร ระหว่างที่ทั้งสองทำอาหารด้วยกันคุณปู่ปัญญาก็แอบมองจากห้องรับแขกเห็นสีหน้าของส้มที่เต็มไปด้วยความกังวลเขาตัดสินใจเดินเข้ามาในครัวเพื่อให้กำลังใจ เป็นไงบ้างส้มทำแกงส้มแล้วหรือยังคุณปู่ปัญญาพูดพร้อมกับยิ้มให้ ส้มยิ้มตอบอย่างอ่อนโยนเกือบเสร็จแล้วค่ะคุณพ่อคุณหญิงเดือนเหลือบมองสามีเล็กน้อยก่อนจะหันกลับไปสนใจแกงในหม้ออย่าลืมนะรสชาติต้องกลมกล่อมต้องลองชิมหลายๆครั้ง คุณปู่ปัญญาเดินเข้ามาใกล้ส้มและพูดเบาๆไม่ต้องกังวลไปนะส้ม ทำดีที่สุดก็พอแล้วแกงส้มบ้านเราน่ารสชาติที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจใส่ความตั้งใจลงไปก็พอ คำพูดของคุณปู่ทำให้ส้มรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเธอยิ้ม และกลับมาโฟกัสกับการทำอาหารอย่างมีสมาธิจนในที่สุดแกงส้มหม้อนั้นก็เสร็จเรียบร้อยส้มได้เรียนรู้ว่าการทำอาหารไม่ใช่เพียงแค่ตามสูตรแต่ต้องใส่ใจในรายละเอียดและความตั้งใจจริง หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วคุณหญิงเดือนตักแกงส้มใส่ถ้วยและให้ส้มลองชิมลองดูสิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ส้มตักชิมด้วยความตื่นเต้นและรสชาติของแกงส้มก็กลมกล่อมอร่อยกว่าที่เธอคิดคุณหญิงเดือนมองหน้าเธอแล้วพยักหน้าช้าๆดีขึ้นมาก แต่ยังต้องปรับอีกนิด แม้ว่าจะไม่ใช่คำชมที่เต็มที่แต่สำหรับส้มนี่เป็นสัญญาณที่ดีว่าเธอสามารถผ่านการทดสอบแรกจากแม่ผัวได้และเธอพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไป หลังจากผ่านการทำอาหารไปได้อย่างพอใช้ส้มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มปรับตัวได้มากขึ้นแต่ทว่าการทดสอบยังไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะสิ่งต่อไปที่เธอต้องเผชิญคือการจัดบ้านตามแบบฉบับของคุณหญิงเดือน วันหนึ่งขณะที่ส้มกำลังพักผ่อนอยู่คุณหญิงเดือนเรียกเธอมาพบในห้องรับแขกส้มจะวันนี้มาช่วยแม่จัดห้องรับแขกหน่อยนะจ๊ะ แม่มีวิธีจัดบ้านที่ช่วยให้ทุกอย่างดูเรียบร้อยและน่าอยู่มากขึ้น ส้มรีบลุกขึ้นมาด้วยความเต็มใจได้ค่ะคุณแม่หนูจะทำตามที่คุณแม่บอกทุกอย่างเลยค่ะ คุณหญิงเดือนนำส้มไปยังห้องรับแขกซึ่งทุกอย่างในห้องนั้นดูเรียบร้อยอยู่แล้วแต่สำหรับคุณหญิงเดือนนี่คือความไม่สมบูรณ์แบบเธอเริ่มแนะนำว่าสิ่งของต่างๆควรอยู่ในตำแหน่งไหนโซฟาควรหันไปทางไหนและแม้แต่รูปภาพบนผนังก็ควรเอียงเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ดูสมดุล ทุกอย่างต้องมีระเบียบและจัดวางอย่างลงตัว นี่คือสิ่งสำคัญที่แม่ยึดถือมาเสมอคุณหญิงเดือนพูดพลางตรวจสอบทุกมุมของห้อง ส้มพยายามทำตามคำแนะนำของแม่ผัวอย่างตั้งใจเธอจัดหมอนบนโซฟาใหม่หลายครั้งตามที่คุณหญิงเดือนสั่งแต่ไม่ว่าจะจัดยังไงคุณหญิงเดือนก็ยังเห็นว่าไม่ตรงตามมาตรฐานส้มเริ่มรู้สึกกดดันและเกือบจะหมดกำลังใจ ทันใดนั้นเองคุณปู่ปัญญาก็เดินเข้ามาในห้องรับแขกอีกครั้งเขามองดูทั้งสองคนที่กำลังจัดบ้านอย่างเคร่งเครียดและยิ้มออกมาพลางพูดแซวว่าอ้าวทั้งสองคนจัดบ้านกันจนเครียดเชียวอย่างนี้บ้านคงเรียบร้อยสุดๆแน่ๆเสียงหัวเราะของคุณปู่ช่วยทำให้บรรยากาศที่เคร่งเครียดเริ่มผ่อนคลายลงบ้างคุณหญิงเดือนถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะพูดกับสามีว่าพี่ก็อย่ามาล้อเล่นสิ บ้านมันต้องเรียบร้อยถึงจะน่าอยู่ คุณปู่ปัญญายิ้มแล้วตอบว่าใช่แล้วจะเรียบร้อยก็ดีแต่บางครั้งเราอาจต้องปล่อยให้มันมีที่ว่างบ้างนะส้มเขาก็ทำได้ดีแล้วอย่าไปกดดันเขามากเกินไปเลย คำพูดของคุณปู่ทำให้ส้มรู้สึกเบาใจขึ้นเธอรู้สึกว่าคุณปู่ปัญญาเป็นคนที่คอยช่วยสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายมากขึ้นในบ้านหลังนี้และแม้ว่าจะมีความแตกต่าง ในวิธีการดูแลบ้านแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ทุกคนในครอบครัวเข้าใจและให้กำลังใจกัน เมื่อทุกอย่างจัดเรียบร้อยแล้วคุณหญิงเดือนพยักหน้าพอใจ ดีขึ้นมากแล้วจ้าส้ม แม่รู้ว่าลูกตั้งใจทำอย่างดีที่สุด แม้จะเป็นคำชมเล็กๆแต่ก็ทำให้ส้มรู้สึกดีใจมากเธอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นจากแม่ผัวและเธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่อไปวันหนึ่งขณะที่ส้มกำลังทำความสะอาดห้องนั่งเล่นคุณหญิงเดือนเดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดน้อยกว่าปกติเธอมองดูส้มทำงานแล้วนั่งลงที่เก้าอี้ใกล้ๆโดยไม่พูดอะไรส้มรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างแตกต่างออกไปเธอจึงหยุดทำงานและหันไปถามอย่างสุภาพ คุณแม่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ คุณหญิงเดือนถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดขึ้นส้ม แม่รู้ว่าตั้งแต่ลูกเข้ามาในบ้านนี้ แม่อาจจะทำให้ลูกรู้สึกกดดันไปบ้าง แม่ขอโทษถ้าแม่ทำให้ลูกไม่สบายใจนะ ส้มรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินคำพูดนั้นเพราะเธอไม่เคยคิดว่าคุณหญิงเดือนจะเอ่ยปากขอโทษออกมาแบบนี้เธอรีบพูดอย่างอ่อนน้อมไม่เลยค่ะคุณแม่หนูเข้าใจว่าคุณแม่ต้องการให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด หนูเองก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ คุณหญิงเดือนยิ้มบางๆและเริ่มเปิดใจเล่าถึงอดีตของตัวเองตอนแม่ยังสาวแม่ก็ต้องเจอความคาดหวังสูงจากแม่ผัวของแม่เหมือนกัน ทุกอย่างต้อง perfect ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการจัดบ้านแม่เองก็เคยรู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไป แต่แม่เรียนรู้ว่าความตั้งใจนั้นสำคัญมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ส้มฟังอย่างตั้งใจเธอเริ่มเข้าใจว่าความเคร่งครัดของคุณหญิงเดือนไม่ได้เกิดจากความต้องการที่จะควบคุมแต่เป็นเพราะความรักและความห่วงใยที่คุณหญิงเดือนมีต่อครอบครัว แม่แค่อยากให้บ้านนี้เป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข แม่อาจจะเข้มงวดไปบ้างแต่ทุกอย่างที่แม่ทำ ก็เพื่อความสุขของทุกคนในบ้านนี้คุณหญิงเดือนพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลง ส้มรู้สึกอิ่มใจที่ได้ฟังคำพูดของคุณหญิงเดือนเธอเริ่มเข้าใจแม่ผัวของเธอมากขึ้นและรู้ว่าความพยายามที่เธอทำไปไม่ได้สูญเปล่า หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณแม่ขอบคุณที่บอกให้หนูรู้เรื่องนี้หนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แต่หนูจะไม่กดดันตัวเองมากเกินไปแล้ว คุณหญิงเดือนพยักหน้าและยิ้มให้ส้มอย่างอบอุ่นใช่แล้วลูก ทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ก็พอ แม่จะคอยช่วยและสนับสนุนลูกเสมอ หลังจากบทสนทนาครั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างส้มและคุณหญิงเดือนเริ่มเปลี่ยนไปทั้งสองคนเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นและบรรยากาศในบ้านก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆในตอนเย็นวันนั้นเมื่อทุกคนมารวมตัวกันทานอาหารเย็นคุณปู่ปัญญาสังเกต เห็นบรรยากาศที่ดูดีขึ้นระหว่างส้มและคุณหญิงเดือนเขายิ้มอย่างพอใจและพูดขึ้นมาว่า ดูสิ พ่อบอกแล้วว่าครอบครัวเราน่ะ แข็งแรงที่สุดตอนที่ทุกคนเข้าใจกันและช่วยเหลือกันแบบนี้ คุณหญิงเดือนและส้มหันมายิ้มให้กันแล้วพยักหน้าเห็นด้วยบรรยากาศในครอบครัวเริ่มอบอุ่นและเป็นกันเองมากขึ้นเรื่อยๆส้มรู้สึกว่าตัวเองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้อย่างแท้จริง หลายเดือนผ่านไปชีวิตในบ้านของส้มกับครอบครัวใหญ่เริ่มลงตัวมากขึ้นทุกคนในบ้านต่างทำหน้าที่ของตนและความสัมพันธ์ระหว่างส้มกับคุณหญิงเดือนก็พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งทั้งคู่เริ่มมองกันด้วยสายตาที่แตกต่างออกไปมีความอบอุ่นและความไว้เนื้อเชื่อใจมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อนสนิทของครอบครัวส้มได้รับหน้าที่จัดเตรียมอาหารและช่วยคุณหญิงเดือนดูแลความเรียบร้อยของงานทุกอย่างเป็นออกไปด้วยดีบรรยากาศในงานอบอุ่นและเป็นกันเองส้มเดินไปมาพร้อมกับความมั่นใจในการทำงานในขณะที่คุณหญิงเดือนก็ดูแลแขกด้วยท่าทางที่สง่างาม ระหว่างงานคุณหญิงเดือนยืนมองส้มทำงานและรู้สึกภาคภูมิใจในตัวลูกสะใภ้ของเธอจากคนที่เคยเกรงและกังวลตอนนี้ส้มกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของบ้านนี้ หลังจากที่แขกเริ่มทยอยกลับไปแล้วคุณหญิงเดือนเดินเข้ามาหาส้มที่กำลังเก็บของอยู่เธอเอ่ยขึ้นอย่างจริงใจ ส้ม แม่อยากจะบอกว่าลูกทำได้ดีมาก แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ส้มยิ้มและตอบกลับด้วยความเคารพขอบคุณค่ะคุณแม่หนูดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ คุณหญิงเดือนมองดูส้มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นแม่อาจจะเข้มงวดไปบ้างในช่วงแรก แต่แม่อยากให้ลูกเข้าใจว่าทุกอย่างที่แม่ทำก็เพราะความรักและความห่วงใยในครอบครัวนี้แม่ดีใจที่ได้ลูกมาเป็นลูกสะใภ้ ส้มรู้สึกตื้นตันใจเธอซาบซึ้งในความจริงใจของคุณหญิงเดือนและรู้ว่าเธอได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่แล้ว เมื่อทุกคนมานั่งรวมตัวกันหลังงานเลี้ยงพ่อผัวของส้มคุณปู่ปัญญาเอ่ยขึ้นพร้อมกับยิ้ม ครอบครัวเรานี่แข็งแรงจริงๆไม่ว่าจะเจออะไรก็ผ่านมันไปได้ด้วยความรักและความเข้าใจกัน วันนี้พ่อดีใจมากที่เห็นทุกคนมีความสุขแบบนี้ ส้มและทุกคนในครอบครัวยิ้มอย่างมีความสุขบรรยากาศในบ้านอบอวลไปด้วยความรักและความเข้าใจที่มั่นคงไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดทุกคนก็เรียนรู้ที่จะรักและดูแลกันอย่างแท้จริง ในที่สุดส้มก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อย่างแท้จริงและเธอก็รู้ว่าความรักและความเข้าใจนั้นคือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรงและยั่งยืน